กายสูงแล้วจะให้ทำอย่างไร September สามสิบ สองพันยี่สิบ by แซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอสันที่นับถือเนื่องจากสามีดิฉันเป็น hypothyroid และมีค่าเฮโมโกลบิน สิบสอง จี เอ็ม ดี แอล ค่า อาร์ ดี ดับเบิลยู สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ดับเบิลยู บี ซี สามพันห้าร้อย เซลล์ เอ็ม เอ็ม สาม คุณหมอต่อมไร้ท่อให้ทานฮอร์โมนเสริม ร่วมกับเฟอรัสฟูมาเรต สองร้อย มิลลิกรัม โฟลิต ห้า มิลลิกรัม วิตามิน บี รวม มัลติวิตามิน ซิงค์ แคลเซียมทุกวันและวิตามินดี สองหมื่น อิวสัปดาห์ละเม็ดทานประมาณหนึ่งปี จากนั้นคุณหมอให้หยุดเฉพาะธาตุเหล็กไปเป็นเวลา หก เดือน เมื่อพบคุณหมอสัปดาห์ที่ผ่านมาตรวจได้ค่าผลเลือดเฮโมโกลบิน สิบสามจุดสอง อาร์ ดี ดับเบิลยู สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ ดับเบิลยู บี ซี สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ แต่ได้เจาะค่าเฟอริตินเพิ่มเติมเป็นครั้งแรกพบว่าค่าเฟอริตินสูงถึง หกร้อยยี่สิบเจ็ด นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร คุณหมอจึงให้หยุดเฉพาะยาธาตุเหล็กต่อไป และนัดครั้งหน้าอีกประมาณ สี่ เดือน เมื่อเดือน สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการตรวจร่างกายประจำปีค่าตับไตหัวใจยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ดิฉันอยากเรียนถามคุณหมอว่าการที่ค่าเฟอริตินสูงระดับนี้และมี ดับเบิลยู บี ซี ที่ต่ำมาตลอด เราควรต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรือต้องทำอย่างไรเพิ่มเติมไหมคะ ขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ ขอแสดงความนับถือ ตอบครับ ขอแยกสองเรื่องออกจากกันนะ เพราะไม่เกี่ยวกัน คือเรื่องเม็ดเลือดขาวต่ำ กับเรื่องเหล็กในร่างกายสูงวันนี้จะตอบแต่เรื่องเหล็กในร่างกายสูงเรื่องเดียวเพื่อให้พอดีกับเวลาที่มี ก่อนอื่นมาเข้าใจความหมายของค่าเฟอริตินกันก่อน มันเป็นชื่อโปรตีนที่จับกับธาตุเหล็กในร่างกาย ถือเป็นค่าที่เชื่อถือได้ในการบอกว่าเรามีเหล็กในร่างกายมากหรือน้อย ค่าปกติคือ สิบสองถึงสามร้อย นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ต่อมาก็มาเข้าใจระบบการใช้งานธาตุเหล็กในร่างกายของเรา คือร่างกายของเรานี้เป็นระบบรีไซเคิลเหล็กแบบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเหล็กที่เข้ามาสู่ร่างกายแล้วร่างกายจะไม่ปล่อยให้หายไปไหน จะมีการรีไซเคิลใช้งานซ้ำซาก ยกเว้นในคุณผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนซึ่งเหล็กจะหายไปพร้อมกับประจำเดือนในแต่ละเดือน เพราะเหล็กเป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดง เหล็กที่เข้ามาสู่ร่างกายนี้มาได้หลายทาง เช่น หนึ่ง มาจากอาหารที่กิน เพราะธาตุเหล็กเป็นธาตุที่มีอยู่ในอาหารแทบทุกชนิด อาหารเนื้อสัตว์จะมีมาก เพราะมันเป็นส่วนประกอบของโมเลกุลฮีม ฮีม ซึ่งมีอยู่ในเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นหมู วัวแพะแกะ กินเนื้อของสัตว์พวกนี้เหล็กจะเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงแบบง่ายๆ ฉลุยฉลุยส่วนเหล็กในพืชนั้นเป็นเหล็กอิสระ จะเข้าสู่ร่างกายตรงๆไม่ได้ต้องอาศัยวิตามินซีเป็นตัวพาเข้าไป สอง มาจากการกินเหล็กเข้าไปตรงๆ ผมไม่ได้หมายถึงการกินหินกินเหล็กในงานรับเหมาก่อสร้าง หุหุ แต่หมายถึงการกินเหล็กที่อยู่กับกระทะหรือหม้อเหล็กที่ใช้ทำอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำอาหารที่มีความเป็นกรด จะละลายเอาเหล็กจากผิวกระทะหรือหม้อเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเป็นเนื้อเป็นหนัง ถึงขั้นสมัยหนึ่งวงการแพทย์เคยส่งเสริมกระทะเหล็กเพื่อรักษาโรคโลหิตจางก็เคยมาแล้ว สาม มาจากการกินยาบำรุงเลือดทั้งยาฝรั่ง เช่น กินธาตุเหล็กโต้งโต้ง หรือยาแผนโบราณบำรุงเลือดต่างๆ วิธีนี้จะทำให้ได้เหล็กเข้าสู่ร่างกายแบบเป็นเนื้อเป็นหนังมากที่สุด ชนิดที่จากเดิมที่ร่างกายขาดธาตุเหล็กแทบไม่มีใช้ กินอยู่หกเดือนจะได้ธาตุเหล็กเต็มจนปริถังเก็บเลยทีเดียว สี่ มาจากเม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นหรือแตกง่าย แตกครั้งหนึ่งก็มีเหล็กเหลือให้ร่างกายตุนไว้ใช้เพียบ คนที่เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นหรือแตกง่ายก็ได้แก่คนที่มีพันธุกรรมเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือโรคเลือดอื่นๆ ดังนั้นต้องระวังเมื่อมีโลหิตจางอย่าเอะอะก็กินธาตุเหล็กหรือกินยาบำรุงเลือด เพราะหากเป็นโลหิตจางจากโรคทาลัสซีเมียหรือจากเม็ดเลือดแดงแตกง่าย จะเกิดอาการเหล็กล้นกุดังทำให้มีปัญหาใหญ่ตามมาได้ พูดถึงระบบเก็บเหล็กไว้ใช้ในร่างกาย หากมีเหล็กเหลือใช้มาก ร่างกายจะเอาไปเก็บไว้ที่ตับ หากยังมีเหลืออีกก็จะเอาไปยัดไว้ที่ข้อต่างๆที่หัวใจที่ใต้ผิวหนังและที่ลูกอัณฑะทำไมต้องเอาเหล็กไปเก็บที่ลูกอัณฑะด้วย ผมก็ไม่เข้าใจคนออกแบบร่างกายนี้เหมือนกัน หิหิเมื่อเหล็กมากจนล้นกุดัง อวัยวะที่เก็บเหล็กไว้ก็จะออกอาการถูกเหล็กเสริมจนเกินขนาด เช่น ตับกลายเป็นตับแข็งข้อก็ปวดหัวใจก็ล้มเหลวอัณฑะก็เดี้ยงหมายความว่าเสื่อมสมรรถนะทางเพศ ผิวหนังก็จะออกสีเหล็กๆคือจะดำก็ไม่ดำจะเทาก็ไม่เทา แต่เป็นสีเหล็กๆแล้วตามมาด้วยอาการเปลี้ยเพลียน้ำหนักลดเป็นเบาหวานอาการเหล่านี้มักพบในคนที่มีพันธุกรรมชอบตุนเหล็กซึ่งถือว่าเป็นโรคหนึ่งชื่อเฮโมโครมาโทซิสกล่าวคือคนปกติจะมีเหล็กในร่างกายอย่างมาก สามถึงสี่ กรัม แต่คนเป็นโรคนี้ตุนไว้มากถึง ยี่สิบ กรัมได้เลยทีเดียว ถามว่าแล้วกรณีของสามีคุณจะทำยังไงต่อไปดีตอบว่าในกรณีของสามีคุณเขามีระดับเหล็กในร่างกายสูงเพราะกินยาบำรุงเลือด วิธีรักษาก็ไม่ยาก แค่หยุดยาบำรุงเลือดเสียแล้วอีกสักหกเดือนหรือเอาไว้ตอนตรวจสุขภาพประจำปีครั้งหน้าค่อยไปตรวจดูเฟอริตินใหม่ผมมั่นใจว่ามันจะกลับมาปกติ ในระหว่างนี้ก็หยุดการขนเหล็กเข้าสู่ร่างกาย เช่น อย่าใช้กระทะหรือหม้อเหล็กทำอาหาร ลดอาหารเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพื่อลดโมเลกุลฮีมอันเป็นแหล่งหลักของเหล็กในอาหาร เป็นต้น หากอีกหกเดือนตรวจเลือดซ้ำแล้วเหล็กยังสูงล้นปรี่ คุณค่อยเขียนมาอีกที ถึงเวลานั้นจะต้องทำการสืบค้นหาสาเหตุอื่นที่ทำให้เหล็กคั่ง และอาจจะต้องวางแผนระบายเหล็กออกจากร่างกายด้วยวิธีไขเอาเลือดทิ้ง เฟลโบโตมี หรือหาอะไรมาจับเอาเหล็กออกไปทิ้ง เชเลชั่น รายละเอียดมันแยะ หากจำเป็นหรือมีข้อบ่งชี้จะต้องทำจริงๆค่อยมาว่ากัน ซึ่งควรต้องทำโดยหมอทางด้านโลหิตวิทยา อย่าเที่ยวไปทำเชเลชั่นที่เขาทำกันเป็นแฟชั่นตามคลินิกหรือสถานที่รับจ้างขจัดพิษเพื่อชะลอความชรา นั่นเขาอาจจะหลอกเอาเงินนะ อย่าไปเสียรู้เขาเข้านายแพทย์สันใจยอดศิลป์กินยา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เบาหวาน เลี้ยงลูก เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์